ลุย
จำได้ว่าเจองูก่อนนะ
ทางขวา หนึ่งหน่วย ขึ้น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  ยิงยิงไป อันนี้ล็อก รื้อก่อน เร็วกว่าเนอะ
อืม
เข้าไปทางนี้ต่อ เดี๋ยวรื้อในห้องครัวก่อน เฮ้ห้องครัวหมด ข้างบนนี้ตัน โอเคไม่มีละ อันนี้ล็อก
อันที่ ไม่ใช่หลงทาง
อืม
เราเสือกไปเจาะประตูแทนที่จะต้องขึ้นจากทางไอ้นี่ไงทหารอ่ะ
อืม อ่าฮะ อ่าใช่ อ่ะมีของข้างบน หมดละ มีไหม มีสองตัว หรือหรือ เรียบร้อย
ดูทางอื่นก่อนทางนั้นทางไป เอาตันหมดแล้วนี่หว่าไป
เดี๋ยวได้ทางนี้ เอาค้อนตีไป
รู้ด้วย
เสียงดังกระหึ่ม อันนี้ล็อก โอเค มันก็ต้องไปทางประตูพัง
ใครก็พังต้องไปตามทางเออ
<laughs> ห้องน้ำก่อน
รู้เหมือนกัน
อ่ะ เปิด หมดละ
รู้แล้วนะว่าต้องไปทางไหน
อือฮึ
เคลียร์รอบบ้านก่อนจำได้ว่ารอบบ้านก็มีอยู่
อยู่ตรง นั่นไงหมามาแล้ว
เหี้ย ของลูกปืนแต่ไม่มีลูกปืนเวน
หมดแล้ว <laughs>
ได้หนังสือ ได้ลูกซอง หรือรอบบ้างก่อนเดี๋ยวก็ไปเปิดสวิตช์
โอเค ดูอ้อมมาอีกทางหนึ่ง ไม่มีอะไรแล้ว
ไปงั้นกลับไปรอเลยเดี๋ยวกูรื้อรถเสร็จเดี๋ยวกูวิ่งไป
โอเค จัดไป มีแต่รังนก
กดเลย
อ่ะ กด อืม นก นก
ไม่โดนด้วย
นกล่วง มันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งตามสายไฟมาแล้ว โอเค หมด ไป เข้าห้องนี้ต่อเนาะ
อ่าทำไมขึ้นไม่ได้รอบก่อนยังขึ้นได้เลย
มันต้องขึ้นมันเป็นทางนี้มา
อืม
เราเดินทางนี้ก็ได้ นี่ไง ห้องข้างล่างก็เปิดแล้ว ซื้อของก่อน ลิฟต์ล็อก เก็บเก้าอี้ไป หมดละเรียบร้อย กระเป๋า แล้วขึ้นข้างบนเนาะ
อืม
แป๊บหนึ่งขอย่อยของก่อน เอากระสุนยาวป่ะ กับลูกซอง
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงบันได
ทำไม
กระสุนยาวกับลูกซอง เดี๋ยวกูขอติด
ไม่มีแม่เหรอ
แมกนัมไม่มี เดี๋ยวกูขอใส่มอด
เกาะขาหนังสัตว์
ปืนปืนสั้น เกาะหมวกเวลสี่โอเคจะใส่เกาะหมวกเวลสี่ก่อน แป๊บหนึ่งนะ
เอาป่ะลองลองดูดิ
อะไร
ไม่ไม่ใช่เกาะเหล็ก อ่ะทิ้ง
ขอเกาะขาหนังสัตว์ โอเคเปลี่ยนชุด
เวรสัตว์จะปิดประตูไอ้สัตว์
<laughs>
มันเดินมาต่อยกูก่อน โต๊ะหนึ่ง
อ้าว ไป ไม่มีแล้วตรงนั้นรื้อหมดแล้วไปห้องนี้ ตอนนี้ล็อก
เข้าไปยัง
ห้องนู้นล็อกตอนนี้ต้องมาห้องนี้
ตายยากตาย
โอเค ออกข้างนอก
ไอ้สัตว์ อยู่ๆก็วิ่งมา
<laughs>
ทำกูสะดุ้งเลย โคตรจริง
หรือ นี่เปิดกุญแจ เดี๋ยวนะ ขอเคาะห้องนี้ก่อน ได้น้ำเน่ามาหนึ่งขวด
อ๋อมันเปิดออกข้างนอก
ไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีไฟ แต่เราต้องเข้าทางหน้าต่างนี่เนาะใช่ไหม
ได้ใช่อ๋อใช่
ใช่ใช่สิ
ไป
อะไรนัดแรกนัดแรกไม่ตายไม่โดน
ไม่ได้เล็งไง
เลือดเหลือครึ่งหนึ่งเติมด้วยประตูทางออกล็อกอยู่
เปิดกุญแจ
เปิดเปิดแล้วเรียบร้อย
อันนี้ก็เปิดมีอะไรบ้างวะข้างนอก
อ๋อเปิดข้างหลังด้วย
มีอาหารไป
แล้วไปไหนต่อ
ไปข้างบน
ห้องนี้ปะ
อืมไม่ก็ที่มึงที่มึงเคยขึ้นไงจำไม่ได้เหรอะอ่ะรอเพราะกูจำได้ว่าพอขึ้นข้างบนปุ๊บมันก็ออกมากันบานเลย
เอ่อบอยมีตู้เซฟใหญ่อยู่นี่เอามาไขด้วย
แป๊บหนึ่ง
นี่ทางนี้ตรงนี้ไม่มีทางไปต่อนี่ไงมีบันไดเหลืองอยู่
ไม่ขึ้นทางนู้นก็ได้
อันนู้น อันนั้นไม่ต้องกระโดดหรอมั้งไปทางนี้ง่ายกว่า
เออไปทางนี้ง่ายกว่า ใช่ เดี๋ยวดูก่อน
เออไข
lockpick มีอันเดียวอ้าวแต่ไปอย่างนั้น
ทำไมกูก็ใช้สว่านเจาะ
ไม่กูก็กินยานี่ไงไอ้ที่ว่าครั้งเดียวไงร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ โอเค
lockpick ไม่หักด้วยน่าจะชักน่าจะขายอันข้างบนได้ด้วย
อือฮึไป
เออได้ไรเฟิลล่าสัตว์ลงล่างเหรอ
ลงล่างก่อน
อ้าวแล้วและไอ้ข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวเราค่อยไปทีหลังก็ได้มั้ง
อ้าวไปไป
อ้าวไปไหนลงล่างอ้าวโดดไปเลยเหรอ
ดีขาไม่หักไอ้เหี้ย
อันนี้ประตูนี้ล็อกประตูนี้ก็ล็อกอ้าวมีของอยู่ฝั่งโน้น
ไปยัง
แป๊บหนึ่งเก็บของก่อนมาแล้วไปทางซ้าย ในห้องนี้เปล่าวะที่แบบมารุมเราเนี่ยมันมีเกิดข้างหลัง นี่ไง เออเอาไง
หนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก็ลุยเลยไปเลย
เดี๋ยวนะ
เออ แม่ง semi-auto เออค่อยแรงหน่อยเหี้ยไม่ใช่มายิงแป๊ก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 แม่งไม่ตาย เออ
เอเคลียร์ เขียวอ่ะ
Safe อยู่ไหนเหี้ยเร็วๆเดี๋ยวเวลาหมด
ไปหาเลยอย่ากูรื้อของ ไปหา safe ก่อนไป
Safe อยู่ไหนอ่ะ
จำไม่ได้
ไม่ใช่
นี่เล่นมีตู้เซฟอยู่ตู้นึง ไม่เป็นแบบตู้เซฟไอ้นี่นะ ตู้ใหญ่ๆอ่ะมานี้ห้องนี้
ได้ได้หมดอ่ะเหลืออีกสามนาที
มา นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้
ปัญหาเดียวก็คือ safe ไอเนี่ยอยู่ไหน
นี่ เดี๋ยวกูไปหาให้
Safe ใหญ่
เดี๋ยวกูไปหาให้แป๊บนึง
ไม่งั้นถ้าไม่ทันก็เคาะอ่ะกูบอกคำเดียว
อืม อันนี้ อันนี้ อยู่นี่ อยู่นี่ ออกมาวิ่งกลับมาทางเก่า
ไหนวะ
นี่ไงอยู่นี่
โอเคมึงไล่ลื้อเลยถ้างั้น
โอเค
ทันพอดีเหลืออีกสองสองนาที ห้องอื่นมีอยู่นะของอ่ะ
อืมอืม อันนี้ล็อก
คุ้มอยู่รอบนี้ หรือสามเซฟ
เดี๋ยวตู้ก็ไม่นั่นไว้ เปิดประตูเรียบร้อยแล้ว
กำลังจะถามว่าเสียงอะไร แล้วข้างบนมันไม่ไปเหรอ
ไอ้บอยบอยตรงนี้มีเซฟอีกอันนึงเร็ว นี่นี่นี่อันเล็กอันเล็ก ไป
สี่เซฟเออคุ้ม อืมกระสุนเล็กกระสุนมึงทั้งนั้นเลย
<laughs> บอยนี่เซฟหนึ่ง อันนี้นี่นี่อยู่ห้องนี้ ถอยถอยหลังมาถอยหลังมา นี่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 
ไหนวะ
อยู่ห้องแต่งเสื้อผ้า
เหี้ยอีกนาทีหนึ่งเร็วๆ
นี่อยู่นี่อยู่นี่เร็วเร็วเร็วของมันนี่นี่ นี่นี่เออห้องนู้นห้องนู้น เออนั่นแหละห้องนั้นแหละซ้ายมือ เออนั่นแหละ
อีกสามสิบวิเหี้ย
คุ้มเลย
ก็ใช้ว่าคุ้มอ่ะเพราะกูมี lockpick อันเดียว
<laughs>
ถ้าหากก็เคาะอย่างเดียวอ่ะ
ขอรื้อของก่อนนะ
แล้วตั้งแต่เก็บมาก็ยังไม่เจอ lockpick อันเพิ่มด้วยเหี้ย
อืม กูว่าน่าจะหมดแล้วมั้ง
ไอสัตว์ไม่มี lockpick จริงๆด้วย
หมดแล้วหมดเลย รื้อห้องน้ำก่อน เควสนี่คุ้มเลย อันนี้ห้องน้ำไม่มีอะไรเลย อันนี้รื้อหมดละ เครื่องซักผ้า มีอะไรไหมห้องนั้น
ไม่มีละเดี๋ยวกูเข้าห้องน้ำแป๊บปวดฉี่
แล้วทางออกอยู่ไหนวะ เข้ามา ทางออกก็น่าจะอยู่ทางนี้ ไม่ใช่ ไปไหนต่อวะอ๋อข้างบน
ออกทางไหน
ทางนี้ทางนี้ตามมา เนี่ยวิ่งวิ่งตรงมาเลย ที่กูยืนอยู่เนี่ย
มึงรื้อหมดแล้วใช่ไหม
รื้อหมดแล้วเรียบร้อย วิ่งมาตรงที่เรารื้อเซฟ แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วขึ้นบันได
รื้อหมดหรือยังอ่ะโต๊ะคราฟเนี่ย
หมด หมดแล้วโต๊ะคาไม่มีอะไร
เยี่ยมถ้าพูดถึงของเลเวลสี่ได้เยอะกว่าแต่ถ้าพูดถึงเลเวลเลยเลเวลห้าเยอะกว่า
อืม นี่ออกลงรถ
ไปทำเลเวลสี่
ต่อกลับทางไหนวะ เอ่อ เควสต่อไปร้อยห้าสิบสามเมตร ทาง ไหนวะ ทางนู้นร้อยห้าสิบสาม